ในทวีปที่กว้างใหญ่นั้น ผู้คนได้ฝึกวิชาในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มพลังธรรมชาติ เพราะมนุษย์ที่เกิดขึ้นที่นี่จะมีอัญมณีพลังต่างๆ เป็นของตัวเอง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าอัญมณีของพวกเขาคืออะไร มีแต่การฝึกพลังวิญญาณให้ถึงระดับ3เท่านั้น พลังของอัญมณีจึงจะตื่นขึ้นมา หลังจากการปลุกพลังพวกเขาที่ข้ามเขตแดนของมนุษย์ พลังมนุษย์ก็จะเข้าสู่เขตพลังอยู่จู พลังของอัญมณีถูกแบ่งออกเป็น2แบบ อัญมณีปรากฏบนมือขวาหลังจากตื่นขึ้นมาจะรู้จักในฐานะอัญมณีทางกายภาพ คนเหล่านั้นจะถูกเรียกว่าอาจารย์ เพราะร่างกายของพวกเขานั้นมีพลังอันยิ่งใหญ่ อัญมณีทางกายภาพสามารถส่งผ่านพลังไปยังอาวุธสู่อาวุธ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับอาวุธยิ่งขึ้น อัญมณีพลังปรากฏบนมือซ้ายเป็นที่รู้จักในอัญมณีพลังธาตุ สามารถควบคุมพลังธาตุได้และกระทั่งใช้วิชาวรยุทธ์ที่ลึกลับ ปรมาจารย์แห่งอัญมณีสามารถเพิ่มความสามารถทางพลังวิญญาณของพวกเขาผ่านทางพลังธาตุได้ แน่นอนว่ามีไม่กี่คนที่สามารถปลุกพลังวิญญาณอัญมณีทั้งสองได้พร้อมกัน พวกเขาเหล่านั้นถูกขนานนามว่า ปรมาจารย์อัญมณีสวรรค์ อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถฝึกพลังได้ คนเหล่านี้เกิดมาพร้อมกับธาตุอันอุดตันของเส้นเมริเดียนและไม่สามารถใช้พลังต่างๆได้ พักสมองสักหน่อยดีกว่า ไปแอบดูสาวอาบน้ำดีกว่า ฮ่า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 ในที่สุดฉันก็หนีตาแก่นั่นมาได้แล้ว เขาคงโกรธมากแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หนุ่มคนนี้คือโจเหวยซิ่ง มันน่าเศร้ามากที่ฉันไม่สามารถฝึกพลังวิญญาณได้ ฉันไม่มีอะไรดีเลย ถึงจะโคตรหล่อเลยก็ตาม ลองคิดดูสิ ฉันไม่สามารถฝึกมันได้ แต่ตาแก่นั่นยังบังคับให้ฉันฝึกร่างกายทุกวัน มันจะดีกว่านี้ ฉันสามารถปลุกพลังวิญญาณได้ ลองคิดดูสิ ตาแก่นั่นให้ฉันมาฝึกร่างกายในวันที่อากาศร้อนอย่างนี้เนี่ยนะ วันนี้ฉันจะ ให้ วันนี้ ต้องให้ฉันแช่น้ำเล่นสิถึงจะถูกต้อง ว้าวว้าวนี่มัน ว้าวนี่มันสุดยอดไปเลย ฟุบ ยา ฉันจะโดดนะ ฉันจะโดดแล้วนะ ตูม ในที่สุดฉันก็ได้รับการปลดปล่อยแจ๋วเลย เฮ้ น้องชายที่อยู่ในเงาคนนั้นน่ะ ไม่ได้เจอกันแค่ 2-3 วันนายดูหล่อขึ้นนะ มันพูดกับเงาของมันเองนะ <laughs> เอ๋เสียงอะไรน่ะ แอบไปดูดีกว่าอาจมีสาวอาบน้ำอยู่แถวนี้ก็ได้ เอ๊ะ นี่มัน อาหารตาชัดๆเลยนี่นะวา เพียงแค่มองดูร่างกายของเธอฉันรู้ได้เลยว่าเธอเป็นคนที่สวยมากแน่นอน ดูร่างของเธอสิความนุ่มนวลนี้ โอ้ แค่นี้ฉันก็สามารถตายตาหลับได้แล้วสินะเป็นบุญตาจริงๆ ไอ้ลามกไปลงนรกซะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันเพียงแค่ กำลังมองสาวอาบน้ำเท่านั้นเอง ระวังฝ่าบาทกำลังมีใครแอบมองคุณอาบน้ำอยู่อ้าย มันเป็นใคร พวกเขาหมายถึงฉันสินะเอ๊ะ กลางวันแสกๆแบบนี้ยังกล้ามาแอบมองคนอื่นอาบน้ำอีกนะ ไอ้โรคจิตแกเป็นใคร เธอมีพลังอัญมณีตั้ง3อย่าง แกมาแอบดูฝ่าบาทอาบน้ำสินะ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่งั้นแกตาย อย่าฆ่าฉันเลยนะคุณกำลังเข้าใจผิดนะพี่สาว ฉันเพิ่งมาเมื่อกี้เอง แล้วทำไมแกถึงไม่ใส่กางเกงล่ะไอ้สารเลวฉันจะฆ่าแก พี่สาวใจเย็นก่อนนะฉันไหว้ล่ะโปรดใจเย็นๆก่อนนะพี่สาว คนที่มีพลังอัญมณีจะมีความสามารถแตกต่างกันตามความแข็งแกร่งของพวกเขาขึ้นอยู่กับ จำนวนของอัญมณีแห่งพลัง อย่างไรก็ตามคนคนหนึ่งสามารถ สู่จุดสูงสุดของอัญมณีแห่งพลัง ทั้ง9ระดับได้โดยไม่คำนึงถึงประเภทของอัญมณีของพวกเขา ตัวอย่างระดับพลังแห่งอัญมณี อัญมณีทางกายภาพ อาจารย์พลังทางกายภาพระดับล่าง จำนวน 1พลังอัญมณี ตรงนี้อ่านเองนะครับ สามารถย้อนกลับมาอ่านเองหรือว่า stop และอ่านเองได้นะครับ พี่สาว อาจารย์ผู้อาวุโสพลังทางกายภาพ พี่สาวปล่อยฉันเถอะ จะให้ข้าสาบานกับพระเจ้าก็ได้ว่านี่มันคือการเข้าใจผิด ข้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็เลยมาดูเท่านั้นเอง เจ้าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนี่ พยายามที่จะแอบมองคนอื่นๆในขณะที่เขากำลังอาบน้ำ ข้าก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่หว่า และอีกอย่างข้าก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเลย เจ้าอย่ามาพูดพร่ำกับข้านะ ข้าเห็นแกละลิกละลี้ ทั่วทะเลสาบเลยนี่ ถ้าเจ้าไม่ได้มาแอบดู แล้วเจ้ามาที่นี่ทำไมล่ะ ข้าแค่มาอาบน้ำเท่านั้นเอง ท่านเคยเห็นพวกถ้ำมอง มอบตัวไหมล่ะ และข้าก็ไม่ได้ผิด ฮะ ไม่ว่าข้าจะฆ่าเจ้าหรือไม่ ก็อยู่ที่มือของข้า ฝ่าบาท ของข้า ให้ฉันจับเจ้ามามัดไว้ที่นี่ ฝ่าบาทของท่านงั้นเหรอ ท่านกำลังหมายถึงเจ้าหญิงยี่ฟูหยางงั้นเหรอ เจ้ารู้จักข้าด้วยเหรอ ชิบหายแล้วไง คนเมื่อกี้คือเจ้าเองงั้นสินะ พวกท่านกำลังเข้าใจผิดนะ พี่สาวองครักษ์ปล่อยข้าไปเถอะ ทั้งหมดคือเรื่องเข้าใจผิด นี่มัน เจ้าก็เป็นแค่ขยะ เจ้ากล้าเถียงข้า และแถมยังมาแอบดูข้าอาบน้ำอีก นี่ยาจัดการเขา นี่หยาจัดการเขา ได้พะยะค่ะฝ่าบาท เฮ้ ฝ่าบาท ทำไมท่านสั่งแบบไม่มีเหตุผลเลยล่ะ ท่านควรจะให้องครักษ์ของท่านปล่อยข้าไปไม่ใช่เหรอ พี่สาว หยุดก่อน ใจเย็นๆนะ อย่าฆ่าข้านะฝ่าบาท ข้าเป็นคู่หมั้นของท่าน เอ๋ ข้าไม่ยอมรับขยะไร้ประโยชน์อย่างเจ้ามาเป็นคู่หมั้นของข้าหรอก นี่หยา จัดการเขา เดี๋ยวข้ารับผิดชอบทั้งหมดเอง หรือว่าเจ้าจะเป็น โจเหวยชิงบุตรชายของปรมาจารย์โจงั้นเหรอ ใช่นั่นข้าเอง ข้าคือโจเหวยชิง บุตรชายของพ่อที่โดด บุตรชายของพ่อคนโด่งดังและบุตรชายคนที่สองของอาณาจักรธนูแห่งนภาก็คือข้าเอง ของจริงไม่มีก๊อป ฝ่าบาททีนี้อาจเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆก็ได้ นอกจากนี้เขายังเป็นผู้ คุมเมืองด้วยทำไมเราไม่ หุบปาก ข้าไม่ได้เป็นคู่หมั้นกับคนแบบนี้ สามีของข้าจะต้องไม่โรคจิตแบบนี้และเป็น วีรบุรุษที่อยู่เหนือคนทุกคนต่างหาก ขยะที่สกปรกและสกปรกสามารถเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่าล่ะ นี่เจ้า ฮ่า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  หืมเจ้าไม่ได้บอกว่าข้าแอบดูเธองั้นเหรอ ถ้าข้าแอบดูเธอล่ะ ร่างกายหุ่นสวยแบบนี้หาดูได้ยากในอาณาจักรเลยนะเนี่ย เจ้า อย่างไรก็ตามข้าเป็นคู่หมั้นของเจ้าดังนั้นข้าจะแอบดูเจ้าอาบน้ำ อย่างไรก็ตามข้าเป็นคู่หมั้นของเจ้าดังนั้นข้าจะแอบดูเจ้าอาบน้ำ เจ้าไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสามารถที่ดีขึ้นเล็กน้อย หรือเปล่าล่ะ เจ้าไม่ต้องมาแต่งงานกับขยะที่สกปรกและไร้ค่าเหมือนข้าก็ได้ เจ้าก็ไม่ได้ดีเลิศหรอกแถมยังน่ารำคาญ อีล่าน ข้าไม่อยากแต่งกับเจ้าเหมือนกันเจ้า ฮึไงล่ะยายสารเลวถ้าเจ้าไม่เห็นแก่หน้าพ่อของข้าก็ฆ่าข้าเลย อะไรนะ โจเหวยชิงไปลงนรกซะ พระเจ้าเธอจะฆ่าข้าจริงๆงั้นเหรอเนี่ย เจ้ามันสารเลว ไม่นะฝ่าบาทอย่าทำแบบนั้น ตูม เอื้อฮ่า ไม่นะฝ่าบาท เอื้อ เอ๊ะ เจ้า ข้าไม่ได้ฆ่าเขา ข้าถูกยั่วยุและข้า ปาพลังนั่นใส่เขาโดยไม่ตั้งใจข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเขา ข้าและเจ้าหญิงไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา ข้าคาดว่าเจ้าเมืองโจวน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน โชคดีจริงๆ ที่นี่ไม่มีพยานรู้เห็น ข้าต้องรีบพาเจ้าหญิงออกไปจากที่นี่ ข้าไม่ตั้งใจ ข้ารู้ว่าท่านไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ กลับไปที่วังและหาผู้เชี่ยวชาญด้านอัญมณีแห่งชีวิตมารักษาเจ้าเมืองโจว ข้าไม่ได้จะฆ่าเขา ข้า <coughs> หยีฝูหยางวิ่งหนีไป บัดซบ ข้านี่มันน่าสัตว์ นี่มันสารเลวจริงๆ ที่ทำแบบนี้ สติของข้ากำลังจะเลือนลาง ดูเหมือนว่าข้าใกล้จะตายแล้วสินะ เปี้ยง ข้ายังไม่ได้แต่งงานกับเมียของข้าเลย ข้ายังไม่อยากตาย ตูม รอยแตกแยกบนท้องฟ้านั่นมันอะไรกัน อาการหลอนก่อนตายงั้นเหรอ ตูม นั่นมันอัญมณีพลังสีดำ ฟิว ตูม เอ๊ะ อา อา ฟิว อา พิง เอ๊ะ โจวเหวยซิงยังไม่ตายแผลของเขาหาย โจวเหวยซิงยังไม่ตายแผลของเขานั้นหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ อัญมณีสีดำนั้นกำเนิดมาจากที่ไหนกันแน่นะ <sighs> มันเกิดอะไรขึ้น ข้าเจ็บหัวมากเลย ข้าจำได้ว่า หยีฟู่หยางฆ่าตาย อัญมณีสีดำปรากฏขึ้นอยู่บนท้องฟ้า แล้วหลังจากนั้นข้าก็จำอะไรไม่ได้เลย นี่ข้าฝันไปใช่ไหม ข้ายังไม่ตายจริงๆงั้นเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ต้นไม้และพืชรอบๆแห้งเหี่ยวไปหมดเลยแฮะ ดูเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดจะไม่ใช่ความฝัน เอ๊ะ อาการบาดเจ็บของข้ามันหายไปได้อย่างไรกันนะ ปรากฏการณ์แปลกๆนั่นมัน อัญมณีนั่นช่วยชีวิตข้าไว้งั้นสินะ ข้านี่มันโชคดีจริงๆ แต่เจ้าอัญมณีสีดำนั่นมันคืออะไรกันแน่ ข้าจำได้เพียงว่ามันเข้ามาในร่างกายของข้าเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าโจวเหวยชิง มีโชคลางสังหรณ์ถึงแม้ข้าจะหนีตายก็เถอะ พบมิราเคิลมหัศจรรย์ใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ข้าควรใส่เสื้อผ้าก่อนที่ข้าจะออกจากที่นี่ ดีนะที่ข้าได้ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดของข้าออกมาก่อน ถ้ามันถูกไฟไหม้โดยไฟบอลคงจะมีปัญหาแน่ๆ เนื่องจากอัญมณีสีดำเข้ามาในร่างกายของข้า ข้าจะได้รับพลังบางส่วนจากอัญมณีหรือเปล่านะ ลองหาอะไรบางอย่างมาทดสอบดูดีกว่า ต้นไม้นี่นาใช้ได้เลยนี่ ใช้ได้เลยนี่ ลองใช้เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของข้าเลยละกัน อย่าฟุ่ม โอ้ย มันกำลังจะฆ่าข้า ข้าไม่น่าใช้มันทดสอบความแข็งแกร่งของตัวข้าเลย ข้าคิดมากเกินไป ข้าคงไม่ได้รับพลังสวรรค์งั้นสินะ ช่างแม่ง แล้วจะให้ความหวังกับข้าไปเพื่ออะไร ข้าคิดว่าอัญมณีจะช่วยให้ข้าได้รับพลังซะอีก ลืมมันไปเถอะ กลับบ้านดีกว่า โอ้ ไม่นะ ตอนนี้ข้าคงกลับไปที่บ้านไม่ได้แล้วล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ายายสารเลวยี่ฟูหยางเริ่มที่จะพูดให้ร้ายข้า ว่าที่ฉันแอบมองเธออาบน้ำน่ะ พ่อของข้าคงจะถลกผิวของข้าอย่างแน่นอนหากข้ามีชีวิต พ่อของข้าคงจะถลกผิวหนังของข้าอย่างแน่นอนหากข้ามีชีวิตออกไป แต่ข้าจะไปที่ไหน แต่ข้าจะไปที่บ้านด้วยวิธีไหนดีล่ะ ข้ามีเงินอยู่แค่2เหรียญทองคำเอง ข้าจะอดตายในเวลาเพียงไม่กี่วันแน่ๆ หยี่ฟู่หยางนี่สารเลว เพราะทั้งหมดนี่มันเป็นเพราะเจ้า อาจารย์หนุ่มคนนี้กลับไปบ้านไม่ได้ก็เพราะเจ้า เจ้าให้สวรรค์มาหลอกข้าใช่ไหม ลืมไปเถอะ กลับบ้านก่อนดีกว่า ก็ยังดีกว่าอดตายละนะ มันก็แค่แพ้ ข้าเคยตายมาแล้วนะ หากข้ากลับบ้านไปแล้ว สถานการณ์มันไม่ดี ข้าอาจจะได้วิ่งหนีไปได้ด้วยเงินของพ่อ มาดูกันว่าเจ้าสามารถทำอะไรกับอาจารย์หนุ่มคนนี้ ข้าควรจะไปหาพ่อที่แสนดีของข้า เรื่องนี้พ่อจะเข้าข้างข้าอย่างแน่นอน ฟูทวิงตูม เพง แกกแกกตูม อาณาจักรอนู อาณาจักรธนูนภา ในสุดข้าก็มาถึง ข้าควรกลับไปที่เมืองตอนนี้เลยดีหรือเปล่านะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าตาแก่นั่นกำลังรอข้าอยู่ที่ประตูกันนะ เฮ้ย ทำไมมีคนมากมายอยู่ที่หน้าประตูล่ะ หรือว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น หืม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นภายในเมืองกัน เหตุใดผู้คนถึงเยอะขนาดนี้ ขอทางให้ข้าเข้าไปหน่อยนะครับ หืม ประกาศรับสมัครทหาร จริงสิ ข้าเข้าเป็นทหารได้ แค่นี้ก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว ได้ตายอย่างมีเกียรติ และยังได้จารึกชื่อลงในสนามอีกด้วย ตาแก่นั่นจะได้ไม่ด่าเราว่าไร้ประโยชน์อีก ฮ่าฮ่าฮ่า สวรรค์เข้าข้างเราแล้ว เอกสารนี่ไปตรวจสอบที่ถัดไป คนถัดไป เฮ้ พี่ใหญ่ ถึงตาของข้าแล้ว ข้าต้องการเป็นทหารขอรับ โอ้ แล้วเจ้าอยากเข้าเป็นหน่วยไหนล่ะ เด็กนี่ดูต้องการเข้าเป็นทหารมากเลยสินะ ต้องเลือกหน่วยด้วยเหรอครับ ถูกต้อง ถ้าเจ้าเลือกหน่วยได้ ถูกต้อง ถ้าเจ้าเลือกหน่วยใดหน่วยหนึ่ง และหน่วยจะมีการฝึกฝนที่แตกต่างกัน เราก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมาก ขอคิดสักพัก เราต้องเข้าหน่วยไหนดีนะ ต้องใจเย็นๆและคิดดีๆก่อน ถ้าวู่วามอันตรายมาก ตอนนี้เรายังขาดพลังสวรรค์ ตาแก่เคยบอกไว้ว่า มันจะมีประเภททหารที่ไม่ได้เข้าสู้ในสนามรบด้วยนี่นา ยังมีให้เลือกเยอะแยะเลย ต้องหาหน่วยที่ปลอดภัยและสะดวกต่อการสังหารศัตรูในสนามรบ จริงสิ ทำไมเรื่องแค่นี้เราถึงนึกไม่ออก เราคือจักรพรรดินภา คันศร ข้าตั้งใจจะเป็นพลธนูขอรับ โห เจ้าหนู ตาดีใช้ได้เลย เจ้าชื่ออะไรล่ะ ข้าไม่สามารถเอ่ยชื่อออกไปได้ เพราะอาจจะเกิดผลเลวร้ายตามมา ตาแก่คงโกรธแน่ถ้ารู้ว่าข้าใช้ชื่อจริง ถ้าจะเข้ากองทัพต้องมีอายุ 16 ปีก่อน แต่ข้าตอนนี้อายุเพียง 13 ปีเท่านั้น แต่เพราะศักยภาพทางร่างกายของข้าสูงพอคงไม่มีปัญหา ถ้าจะโกหกออกไป นามของข้าคือโจเสี่ยวปัง ข้าอายุ 16 ปีแล้ว เอาเอกสารนี่ไปยืนยันตรงนั้น ขอบพระคุณขอรับพี่ชาย แค่นี้ก็เรียบร้อย คนถัดไป จุดทดสอบ ขออนุญาตนะครับพี่ชาย ข้ามาเพื่อรับการทดสอบ ข้าเลือกพลธนู เลือกได้ดี อนาคตของเจ้าสดใสแน่นอน แต่การทดสอบเป็นพลธนูมันยากนะ เจ้าต้องเรียนรู้ทักษะการใช้ธนูก่อน เอานี่ไปลองสิ ขอรับ ธนูยาวนี่เป็นของเฉพาะจักรวรรดินี้สินะ จะใช้ได้ก็มีแต่พวกคนชั้นสูงเท่านั้น แถมยังสร้างยากด้วย ไม่เลย ข้าไม่ใช่คนธรรมดาสักหน่อย ข้าคือ ผู้นำจักรวรรดิธนูสวรรค์ บุตรแห่งตระกูลโจ โจเหวยซิง ไม่เลวเลยนี่ พอแล้ว เจ้าได้เข้าร่วมหน่วยของพวกเรา ท่านว่าไงนะ แค่นี้ก็ได้แล้วเหรอ ใช่แล้ว ท่าทางการวางตัวของเจ้า ตอนเล็งก็ดูเป็นมืออาชีพ เจ้าคงเคยฝึกมาอย่างดี ใช่แล้วขอรับ พี่ชายนี่ตาแหลมจริงๆ คนแก่ที่บ้านของข้าฝึกฝนให้ข้าทุกวันเลยขอรับ โจเหวยชิงได้ฝึกฝนมาทุกวันตั้งแต่โจเหวยชิงได้ฝึกฝนมาทุกวันตั้งแต่ยังเยาว์วัย เพราะพ่อของเขาต้องการให้เขาฝึกจนชำนาญ พอนึกย้อนกลับไปน้ำตามันก็ไหล เราเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพที่ 5 ซึ่งเป็นกองทหารที่มีทั้งหมด 10 กองพัน เราอยู่กองพันที่ 3 เจ้าโชคดีนะที่ได้เข้าร่วมกับกองทัพ หืม ใช่แล้ว เจ้าจะต้องไปสถานที่รายงานตัว มันห่างออกไปจากที่นี่เล็กน้อย เจ้าเข้าใจเมื่อไหร่ เจ้าจะเข้าใจเมื่อได้พบผู้บัญชาการ ท่านจะใช้ยุทโธปกรณ์กับเจ้าที่เป็นทหารใหม่ โอ้ งั้นข้าต้องไปพบท่านผู้นั้นตอนนี้เลยเหรอ ขอบคุณมากครับพี่ชาย ที่นี่คือจุดรายงานตัวเหรอ ได้เวลาไปรับอาวุธแล้ว เอ๋ หืม นุ่มฟูสุดๆไปเลย เจ้านี่มันเกิดอะไรกัน เหมือนมีอะไรอยู่ด้านหลัง ตึบ แถมยังยืดหยุ่นด้วย อึก สามหาว เจ้าเป็นใครกัน